ไหนๆคุณเอกราชมาแล้ว
ค่ะ
ช่วงนี้เงินทองเป็นไงคุณเอกราช
โอ้ยอย่าคุยเรื่องนี้ได้มั้ย
เหรอ ก็ขนาดงูยังมีปัญหาเมื่อวานนี้เราพูดถึงอีลอน มัสก์โรนัลโดมีปัญหาทางการเงินใช่ไหม ไอ้ที่มีการส่งต่อกันนะว่ามาหลอกลวงเป็นมิจฉาชีพ
เออ
ค่ะ
ล่าสุดงูก็มีปัญหาเหมือนกันทางการเงินดูภาพนี้สิ
มันเข้าไปอยู่ในตู้ ATM เลยค่ะเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาบ่อผุดสุราษฎร์ธานีนะคะ ตัวทั้งใหญ่ทั้งยาวไปที่อยู่ตู้ ATM เนี่ยค่ะ โอ้2 ชั่วโมงนะคะกว่าจะเอางูออกมาจากตู้ ATM ได้ยาว4 เมตรค่ะ
โอ้โห
คนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้เขาแซวนะเขาบอกว่าสงสัยเจ้างูเหลือมตัวนี้มันคงจะเลื้อยเข้าตู้ ATM เพื่อกดเงินมาใช้มันคงไม่ได้มาฝากเงินเป็นแน่เพราะเศรษฐกิจไม่ดี
คือถึงแม้ว่าจะเข้าไปตรงตู้ฝากอะ
ค่ะ
นี่ดูแล้วเล็กที่ไหนแล้วเนี่ย
ตัวเริ่มเลย4 เมตรนะคะ
โอ้โหถ้าเราไปกดแล้วไปเจอไอ้ตัวนี้เข้ามาในตายเลยเนี่ย
ลงไปหงายหลังอยู่ตรงนั้นนะฮะ